หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่
ร่วมกันพัฒนา
10 ตุลาคม 2567 ครับวันนี้กับหน้าที่ของนพรัตน์ ภูริผลดำเนินรายการทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีโดยคุณผู้ฟังสามารถติดตามและฟังรายการได้ทั้ง2ระบบครับ FM 88.75 MHz และ AM 1512 kHz วันนี้มาติดตามกิจกรรมการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 14 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้โครงการฟาร์มตัวอย่างพันธุ์ปลาน่าเที่ยวการเพาะพันธุ์ปลานิลจิตรดาครับดำเนินการย้ายลูกปลานิลจิตรดาที่โตและแข็งแรงจากระบบเพาะฟักไข่ปลาลงกระชังอนุบาลลูกปลานิลจิตรดาจำนวน 12,000 ตัวเพื่อที่การแจกจ่ายกับประชาชนและโครงการพระราชดำริต่อไปครับณโครงการฟาร์มตัวอย่างพันธุ์ปลาน่าเที่ยวหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 14 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ มาต่อที่ข่าวของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดเจ้าที่ศูนย์การเรียนรู้ฐานผลิตภัณฑ์ปลานิลครับดำเนินการเคาะปากปลานิลจิตรดาได้ไข่ปลาประมาณ 21,000 ฟองเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการเพาะฟักไปจนถึงการอนุบาลลูกปลาในกระชังเพื่อรอการแจกจ่ายให้กับหน่วยงานใกล้เคียงและประชาชนที่มีการร้องขอต่อไปครับณศูนย์การเรียนรู้ฐานผลิตภัณฑ์ปลาหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดอนเสรียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่มีการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 14 และหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสง่าพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงของสง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
สวัสดีครับ
รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา